ครับพี่น้องครับจีปลาครับตำส้มเบิดก้อนจีปลาครับ
โตก็ยังบ่ทันแล้ว
เออนั่นเนาะ
ไอ้นั่นอีก
ที่มันกลัวไปยากจะบังคับตัวขึ้นคุรุคุรุไปเลย
เลี้ยงหอยๆดีดิ
เอ้ยบ่ต้องหรอก
ว่าหัวขันเลย
มันเหลืองเอาไว้ให้ยัง
เจ้าอยู่เด้อเดี๋ยวผมหาเลี้ยงเจ้าเองแต่ว่า
อ่าบ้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 า
บ่ยากอันมีผมอยู่
โอ้ยกันได้แล้วก็แล้วนะ
พวกเราไม่อดตาย
สีมือกูเล่นน่ะตัวเนี้ย
กันได้แล้ว มึงไปหวย
นี่แม่
มึงลองไปหวยมา
อันยังไงอันบ้านเหียของขาเจ้าของตกกันใส่บันไดเป๊ะ
อ่า
ลากขึ้นมาถึกป่าเสือ
น่องก็ไปกินไข่มันหน่อง
มีคนมานะมึงน้อยย่างกัน
ไข่หอย
ผู้เฒ่าบ้านมาขาวกินเด้อ
โอ้ยยังไม่ได้ยักโตเลยเนี่ย
เพิ่นว่า บอกหอยเอามาให้เพิ่นใช้เด้อเอาไข่ซั่นนะหัวเอาไปรดซั่นว่าบ่เป็นไงขอได้ไข่ซั่นเราไปหมก
เนี่ยมันก็บ่ออก
แล้วเพิ่นหมกใส่รสดีนะแซ่บๆแล้วมันกินนะ
ไข่หยัง
นี่นี่ตะมัก
ทำให้กินมันดอกว่า
มันเสียมันเสียผู้เฒ่ากิน
ใส่นั่นน่ะ
งั้นใครใครเรียก
ใส่หวย
ไปหมก
โอ้กินตัวไหน
เอ้า เฮ้ยอุ้ยกินน้ำออกปากกระจอกว่ะเป็นไร
ย่านหลายไอ้ล้านพ่อน้ำซ้ำนี่โทษตึกไปนี่ไหมเนาะอู้ไอ้มุดไอ้มุดบ่ถึงแหวบ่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 เห็นเนี่ยบ่เห็นเนี่ย
เราไปเห็นเห็นว่าสาวหาบอกเหียอยู่หมึงนึงบอกเขามุดลงไปหมึงนึงเนาะ
โอ้ยซ้อมบานแหดิครับเอาเอาป่านะ โอ้ย
เสียงคอนสวรรค์เดีย
เออมือนั่นก็พาพาไปซ้อมอยู่บ้านแพงแล้วยกนึงอะ
เขาไม่เขาดมที่บ้านบ่
เอ้ย
มาแม่นแล้วอีบวชมาอีกเลยเนี่ย
บ้านน่ะนองไง
มากๆอย่างนี้ แต่อ้วนเอาย่างเลาะคู่มันน่ะโอ้ย
ทางว่วงนี่นะ
ล่างล่างล่างไปล่าง
เอาไอ้สติ
ชัยภูมิเอิ้นอุปสมบทหมู่เนี่ยนะ
นะตรงบ้านปากท่อน่ะบ้านผมเอาน่ะปลาเพี้ยน
โอ้บ่ได้อุปสมบทดอกถือว่าโอเคอยู่วะ
อย่างงมอ่ะ
แต่เป็นลูกพี่คอยแล้วว่า โอ้หัวโลนกลับมา
ห่วยเขียนที่เอาผู้เดียวอีหลีติว่าเมื่อเนี่ยนัว
โลหนูเขาเสร็จแล้วเหรอรถเจาะพาเราหาก็เรียกบ่หาแล้ววันนี้รถบ้าไปเลยเนี่ย
อ่าหนูเขาเส้นเลือดแล้วสิ
รถเป็นเขาซีได้เป็นบ้าเลยเนี่ยเรื่องหนูเล่นเลย
นี่ตะมักเอาบ่ตะรอคือหามุน
เอามาแต่ได้อีก เอาตรงไหนเนี่ย
นี่
น้อยน้อยผมแก้วกินได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปหากินทั่วทีบเลยเมาเนี่ย
ยานกินได้นะอันเนี้ยมันน่ะหนัง
สามดอก
บอกแล้ว
มันกินได้นะกินได้กินได้
ฮักอันยาก
อ่าหอยสามตัว
เออ
เป็นโลวะ
ไม่แล้วนะ
มาเลี้ยงพามาใส่มาเลี้ยง
ออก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 โอ้
แต่เดี๋ยวเราหลังว่าแม่นะเพิ่นเดียวมื่นเดียวนะ
โอ้สิไก่เลย
เงี้ยใกล้ออกลูกอ่ะ
ได้อยู่หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกไป
เว้าไปทั่ว
อยู่ประมาณนี้แหละ
หมื่นเดียว ตายขึ้นนะ
มึงเห็น
จ้างรถทุกไปอีก
มึงเห็นมองให้บ้านป่าบ้านนี่บ่มึงเบิ่งในคอกมีตัวงามมึงขอระบอลเห็นบ่มันบอกสามสี่ที่ตัวเลยในคอกเขาเลย
ได้
เอามาของบ้านป่ามันจอนั่นกี่ป่ายังเห็นในคอกหัวไอ้กี่ขังมันในคอกอ่ะหัวมีตัวงาม
บ่ได้เดี๋ยวเบิ่ง
มีบ่าวด้วย
โอ้นี่เป็นกองเพียงนั่นน่ะ
มันหอยตัวเดียวนี้
คอกจุกข้างวัดพุ่นก็แม่งามเติบอยู่ว่า
อืม เอ้ามือแรงที่บ่ได้ใส่มีดเอาเลยน่ะซอยมันน่ะ
นะ
แม่บ่ว่าเชวดีๆยังกัดบ่ขาดอะ
ไปยังโอ
เดี๋ยวนาทีน้อง
้
ไอ้กินกลางไปไอ้กินกลางผมกินตัว
โอ้แต่ปากกาดิโอ้
ปลาตองไกลแล้ว
ด้านกายปะ
โอ้คืออีเนี่ยเนาะไปล่าเนี่ยหันหลังใส่บ่นั่นเลย
สบายปะแม่
หันข้างใส่คือปิ้งปลาได้เตี่ย
หันข้างใส่ปิ้งปลาได้ว่าหันหน้าใส่บักซื่อสิบนะ
ใจมันข้างวะหรือว่าไงวะ
มันป่ายังบ่มีก้างเหรอเอาเอา
ปลาต้องโก
ไปดูเลยกล้าว่าทะเลกับตะวันมันตีกลับมากระดิกขากระดิกดิเปียเมื่อไม่ได้ปลาอะไรน่ะ
ปลาต้องกู
เมื่อที่เห็นนะที่มันบอกว่าในสารที่เจ้าเพื่อนน่ะนะ
ผ่านที่ไหน
อืมหลงตัวผมเลยแต่วันคุยคุยกับปุ๊บหันมาปุ๊บเพียเลยกลับมาล่างมือเห็นนะมันกระดิกขาอีเปีย
เขามาดูบ้านคือบอกเหียไปตุ่มบ่อนี่นะ
ไปยังไปดูอะ
แล้วเดี๋ยว ที่จอไปแทงไปฟันเอา
โอ้ที่จมเสีย
นาเพิ่นนาเพิ่นเนาะ
เอาไปเลยน้ำคืนมีคนลงอะผมบอกพาไปเอาอยู่ปลาดุกอะผมซ่องไปอะเป็นไฟแรงมาหาแล้ววูบายวูบายทำขามาบอลเนี่ยมันบอกว่าเขาเจ้าว่าชั่วโมงไปบางเจ้าเห็นป่าแล้วฉันว่าแม่นคนมันดีว่ะ
ลวกไงวันนี้
ผมมาย่างไปเบื้องกันป่าตัวที่ผม
หอยหวานดีบ่หยาบบ่หอยอะ
ผมคนไว้ไว้มันขึ้นหัวไว้อย่า
บ่ได้บ่หยาบได้อ
เห็นบ่
ชั่วโมงไปแทงใช่ไหมไปรีบซ่องไฟมองที่เจ้าของไม่ได้ไปเบื้องมันน่ะ
บอดมันคือกัดทรงคือหยาบแท้
เฮ้ย
เอาบอลไป
ผู้ใดว่าบ่หยาบ
ลวกไงวัน
เฮ้อ
มัน
วาสนาได้กินบักกดตะวัน
อีมันลุ่ม บ้านเนี่ยงมงมก็งมยากด้วยมันขีดจุ่มมันไปขีดตมมันที่
อยากกินเงี้ยงมันวะเจ้าผมมีผิด
เออกินรถ
อืม
จะภาษาออกเราฟัง
กินเงี้ยงแล้วผมมีผิดนี่ผมตอดตะวันนะ
ดูหนังนะดูหนังนะ
โอ้ดังดำโพด
เสีย
ครับ
สองคนไปฮอดผลอีหลีอะ
เออบ่ได้ไปเลย
เอากลับมามีผู้ใดได้บ่
บ่บ่
กันน่ะตั้งตา
เอา
เอาเรือประกบมือเดียว
พะเยนบอกดิพะเยน
ท้องรอถือกูทาง
เนี่ยบ้านหลังสีเขียวนะเพิ่นมาขี่มอเตอร์ไซค์บอก
เมียน้อยเนาะตะวันเอาเอาเอา
พอพอแล้ว
มันแซ่บไหมมันกินหยังเข้าไปวะ
มันบอกอยู่หมองนั้นถือบ่ถือคนว่ามันบอกอยู่
กินบักหอย
คงไปแล้ว
เออมีแต่บักหอย เป็นซิปเด้นี่
ป่า
ไอ้ตัวเล็กตัว
เปียกหอยจูบแล้วนี่
เออ เออ ปรากฏกินบักหอย
เอาปลาปลานี่มันปลาลาเนื้อจ้ะ
อ๋อล่าเนื้อ เอ้างัวอยู่ใกล้ขย่อนบ่ยันหาปรากฏลากลงไปกิน <laughs> เฮ็ดจั่งใดนะ
ลงเอาอย่าง
ล่าเนื้อหยังมันหยังว่าแม่นติ
ก็ถูกแล้วเนี่ยเนี่ยกำลังป่าเล่นน่ะ
มีป่าเลี้ยงหวานนะครับ
โอ้ตะวัน ตะวันไปวันซ้ำของเก่าเจ้าไว้อีได้แบบเจ้าเจ้า
เอาเหียเอาเหียตัวเอาเหีย
แต่อ้วนเราแต่อ้วนเราวานบ่แตกแบบนั้นเราลงไอ้คือซ้ำซุ่มเนี่ยไหม
ตรงจังไหนแหบิดกันแล้วเอาคือคือจัง
เอ้าขนหมานมันต่างกัน
เออ
ไก่ซ่อมเลยที่น้ำเตรียมกันก็ได้
ลงลงไปลงไปหาใกล้ๆมันมีปลาไม่อยู่ทางหน้า
เวทียังมาทันได้ฮอดแต่เลยครับ สี่โมงครึ่งตอนนี้
ฮะ
สี่โมงครึ่ง
จะหาโมงวะ
นะครับผมทัดยังมาทันได้แล้ว
หาโมงไป
ห้าโมงพอดีกันว่าติดแล้วหกโมง
เวลาเวลากะ
ถ่ายมุมสูงพอดี
มาตรฐาน
ครับเดี๋ยว เบิ่งท่าห้าวแห่ลูกน้ำยำกันรู้แล้ว
เอาตำตำเอาตำตำมุดหาแม่ตะวันบ่บ่
ลูกน้ำยำสกลนครจูเนียร์
บุ้ยอย่าว่าจุนอย่าเถอะสราพะ
เวลาลูกน้ำสีช่วงคอนสวรรค์น่ะพุ่นน่ะ อุปสมบทอยู่พุ่นน่ะ
แตนได้เยอะแตนได้เยอะน่ะ
มีแตนเนี่ย
แตนอยึดต้นไม้เลยหน้ามันน่ะ
เออ
ลูกน้ำที่ทั้งสารคาม
ยันกันบ่ตาบับเลยโอ้โห
เดี๋ยวไปเบิ่งเชียนก่อน ไปทางไหนวะ สุดยอดดีหลีวะ
เฮ้ยเฮ้ยผมขึ้นมาแม่ตะวัน
ก้มคักเด้อหางฟาดถือเบ้าตาเด้อ
น้อง
หัวจุ่มลงไปนั่นเด้อบีบแหงหลายฉี่แตกเบิดปลา
ผมมันถืออยู่เป็นน้ำตะวันเศร้าเศร้าเศร้ามาผมที่หาสู้กินดอก
เอ้าไปไหน
อืมมาดี
เอ้อ
ได้ได้ตัวใหญ่ๆผมอยากซิม
หวานอยู่นะ
ไหนไหนไหนบุม
ตัวใหญ่ๆ เนื้อมันหวานดีปะ
จังยังไรอะ
หลายเพิ่นว่ากลางหลายตัว
ว้า ปลาจอบ
อืม
ใส่มันหน่อย
อืมกินใส่ปลากินใส่มันข้างหลายก็เห็นยังไม่ได้ขึ้นมาบดว่าผมมีผลประโยชน์ผมมีผลอย่างไร
อืม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ
หวาน หวานดี
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ